เฮ้ยโอ้แล้วดูมันวิ่งเร็วมากเลย
สวัสดีครับ
ไอ้ลุง ไม่เหนื่อยบ้าง
อาจาร
<laughs> โอ้ย
ย์ท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
ไอ้ลุง โอเคเรามาต่อกันจาก part ที่แล้วเลยนะครับเราแอบเข้าบ้านมันมาแล้ว <laughs> จะเป็นยังไงต่อไปลุย โอ้เข้ามาแล้ว บทเรียนไฟฉายกด spacebar เพื่อใช้ไฟฉายสินะ บางพื้นที่ในบ้านเฟลตันนั้นดูมืดมากอ่ะการสำรวจอาจจะเป็นเรื่องยาก สำหรับคุณกดปุ่มไฟฉายเพื่อส่องสว่างหากคุณไม่อยากให้ถูกพบเห็นก็อย่าลืมปิดมันอุ๊ยมีการถูกพบเห็นด้วย อุ้ยนี่มันมีการไล่ล่ากันหรือเปล่าอะ นี่ไงไฟฉาย อ๋อไฟฉายติดอก ใครจะไปเปิดล่ะครับ <laughs> นี่อะไรเนี่ย บทเรียน การหลอกล่อกดตัว I เพื่อเปิดช่องเก็บของกดเมาส์กลางเลือกสิ่งของหลอกล่อ สิ่งของหลอกล่อใช้สำหรับหันเหความสนใจของศัตรู คุณสามารถเก็บได้สูงสุดแค่3ชิ้นเท่านั้น อ๋อสามารถวางสิ่งของที่ประตูได้เหรอ ยังไงนี่ เราเก็บมาก่อนก็แล้วกันอุ้ยแสดงว่ามันมีการ ไล่ล่ากันด้วยเหรอ <laughs> อุ้ยน่ากลัว คือมันไม่ใช่ผีอ่ะ มันอารมณ์เหมือนเป็น อะไรอ่ะอย่าบอกแล้วแอบ อุ้ยมีแอบด้วย <laughs> อุ้ย คือเกมผีว่าน่ากลัวแล้วนะ แต่ไอเกมฆาตกรโรคจิตอะผมว่าน่ากลัวกว่าผีอีกอะ คือมันเป็นคนอะ กด control เพื่อย่องและกดคลิกซ้ายเพื่อเปิดประตูอาจจะมีคนซุ่มซ่อนอยู่หลังประตูอุ้ยจริงอะ ก่อนที่คุณจะเปิดมันออกคุณสามารถแอบดูว่ามีศัตรูอยู่หรือไม่กดคลิกขวาเพื่อรั้งประตูหากคุณกดปุ่มรั้งประตูขณะอยู่ต่อหน้าประตูที่ปิดอยู่จะเป็นการช่วยหยุดศัตรูที่กำลังจะเปิดเข้ามาได้แต่คุณสามารถรั้งประตูไว้ได้เพียงเวลาสั้นๆอุ้ยมีการพังประตูกันเกิดขึ้นด้วย เสียงมันอยู่ชั้น2อ่ะอ๋อ คือเราไม่คุยกับผู้ชายแล้วเราจะไปคุยกับภรรยาใช่ป่ะ เพราะว่าสามีคุยไม่รู้เรื่องครับ คุยกับภรรยาน่าจะรู้เรื่องกว่า นี่ผมว่าอยู่ทางนี้ มืดไหมครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มแสงให้หน่อยแล้วกันเนาะจะได้ไม่มืดมากอ่ะ โอเคครับสว่างขึ้นมาหน่อยนะ ผมไปปรับแสงเพิ่มมาให้ <laughs> เสียงเพลงอยู่แถวนี้ครับ อุ๊ยคัดซีน <laughs> ไหนคุณผู้หญิงอยู่ในห้องหรือเปล่าอ่ะ
Mrs. Felton.
คุณนายเฟลตัน คุณนายเฟลตัน ฮะ ไม่อยู่เหรอ
Are you here?
อ๋อ นี่คือรูปคุณนาย เอ้า เปิดเพลงอยู่ เฮ้ยจะ ชิบหายแล้ว
This goodbye.
ร้องเพลง การบอกลานี่เป็นโอกาสที่จะไปให้ถึงดินแดนของฉัน <laughs> อุ้ย และการจากโลกใบใหม่ อะไรอะ
Please, Miss Felton.
ได้โปรดคุณนะเอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ ผีเสื้ออะไรเมื่อกี้ ฮะ เราเห็นอะไรอะ ตาผมมัวแต่ไปมองซับ อุ้ย อย่างนี้เลยเหรอ คุณนายเฟลตัน อุ้ยแย่แล้ว แผ่นสะดุด ทำไมไม่ใช่ AJ มันต้องออกมาดูแน่ ซ่อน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 ก่อน เร็ว อุ้ยมันบดแล้ว ซ่อน เฮ้ย มันมาแล้ว ซ่อน ซ่อนสิ อย่าบอกนะ ผมต้องซ่อนเองเหรอ ซ่อนซ่อนซ่อน ตู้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  ไปเร็ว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  อุ้ย คุณนายเฟลตัน ทำไมสภาพเป็นอย่างนั้นน่ะ อุ้ยมันเปิดประตูมาแล้ว อุ้ย
What happened, my dear?
เกิดอะไรขึ้นล่ะที่รัก
The record player got jammed again, right?
เครื่อง เล่นติดขัดอีก แล้วใช่ไหมจ๊ะ
Yes, I know you.
อุ้ยดูมัน อุ้ย
You keep on telling me
ใช่ ฉันรู้ เธอ เอาแต่บอก
we need to buy new gadgets on the market.
ฉันว่าเราต้องไปซื้อใหม่ที่ตลาด สัญญาสัญญาและก็ สัญญา
Promise, promise. How can I say no to you?
แล้วฉันจะปฏิเสธได้ยังไง
Now get some rest,
พักผ่อนนะที่รัก เจนนิเฟอร์น้อยของฉัน
Jennifer.
เฮ้ย เจนนิเฟอร์เหรอ เจนนิเฟอร์มันชื่อลูกไม่ใช่เหรอ เอ้า เอาแล้วเริ่มสับสน <laughs> อุ้ยแล้วมันเปลือยใส่ผ้ากันเปื้อนด้วย เกเรไม่เบานะนายอะ โอเค กดออกไปดู อุ้ย cutscene ใช่ไหมไม่ใช่ save บทเรียนผู้แอบตาม จะมีผู้ที่คอยแอบตามอยู่ในบริเวณนี้ คุณต้องเลือกว่าจะหลีกเลี่ยงหันเหความสนใจหรือเผชิญหน้ากับเขา กด Control เพื่อย่อง จำไว้ให้ดีว่าอย่าส่งเสียงดังไม่อย่างนั้นเขาจะตามมาจัดการกับคุณ อุ้ย ให้หลีกเลี่ยงการวิ่ง หรือใช้การย่องแทนซะ เพื่อเคลื่อนไหวจะได้เงียบๆ กด F เพื่อหลบ หากเขาเข้ามาใกล้คุณให้กดปุ่ม F เพื่อหลบหลีก เพื่อเลี่ยงการโจมตี โอ้โห มีกดลงกดหลบด้วย อุ้ยเดี๋ยว นี่เจนนิเฟอร์เหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้โหสภาพ ตายแล้ววะเนี่ย นี่คือตายแล้วอะ แล้วผมต้องไปไหนอะ ไปดูห้องน้ำด้วยเมื่อกี้มันทำอะไรอะ มีบางสิ่งที่แวววาวติดอยู่ที่ท่อระบายน้ำและมันทำให้ท่ออุดตันเหมือนเป็นกุญแจหรืออะไรบางอย่างอะฉันต้องหาอะไรมาจัดการท่อระบายน้ำ โอเค นี่คือชุด กุญแจ เฮ้ยมันบ่นอะไรอะ บทเรียนสิ่งของสำคัญสิ่งของสำคัญคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับเนื้อเรื่องรูปจิ๊กซอว์ไอคอนที่ขาดหายรูปตัว I ก็คือเปิดช่องเก็บของการใช้สิ่งของสำคัญให้ยืนอยู่ด้านหน้าไอคอนสิ่งที่ขาดหายไปเปิดช่องเก็บของเลือกสิ่งของสำคัญที่คุณต้องการและกดปุ่มใช้มัน โอเค แบบนี้สินะ แล้วก็ใช้มัน ไม่ใช่จะเอากุญแจมาไขอะไรท่อระบายน้ำล่ะ <laughs> น่าจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้อุ๊ยอะไรเนี่ย อ๋อนี่คือจุด save โอเคเรา save สักหน่อยดีกว่านะเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวเราดูซิเราได้กุญแจอะไรมา กุญแจทางเดินชั้นล่างกุญแจเก่าที่พบจากชุดคลุมของด็อกเตอร์เฟลตัน และมีคำว่าทางเดินชั้นล่างสลักอยู่ คือเราต้องลงไปชั้นล่างนั่นแหละ อุ้ยมีดเหรอ บทเรียนการป้องกันสิ่งของป้องกันใช้สำหรับโจมตีศัตรู หากศัตรูเข้ามาใกล้และหยุดคุณไว้ เมื่อศัตรูกำลังจะฆ่าคุณคุณสามารถใช้สิ่งของป้องกันได้โดยจะมีปุ่มกดโผล่มาที่หน้าจอ สิ่งของป้องกันสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นและคุณจะเก็บได้แค่1ชิ้น หากคุณไม่มีสิ่งของป้องกันคุณจะไม่สามารถหลบหลีกหนีจากความตายไปได้ อู้น่ากลัวงั้นเก็บมาเลย <laughs> หูยมันเอาตายเลยเหรอ อุ้ย
Still here?
มันไล่เหรออุ้ยมันวิ่งไล่
I have a
มันวิ่งไล่เลย
for you. Playing around in
เปิด อุ้ยเหนื่อย อุ้ยมันวิ่งไล่ คือตอนนี้มันรู้แล้วครับว่าผมมา อุ้ยล็อกประตูล็อก ประตูล็อกประตูล็อก ที่แอบอะ แอบใต้นี้ เฮ้ย อย่านะ อุ้ยเหนื่อยผมเหนื่อย
You think I'm enjoying your stupid?
มีดมีดมีดอยู่ไหนเล่ามีดอะ
Do you really think
ผมเหนื่อยเอาแล้วติดบั๊ก
wait?
กดสายย้ำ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  นี่ไงเอามีดปักไหล่มันไป อุ้ยมันวิ่งเร็ว มันวิ่งเร็วมากเอาแล้วทางตัน <laughs>
Would you like me to enjoy?
เดี๋ยวผมต้องหาที่แอบโอ้แล้วตัวเราเหนื่อยง่ายมากครับ มันเอาตาย มันเอาตายเลย
I'm so tired of all of this.
นี่ผมจำได้แล้วผมมาจากทางนี้ โอ้โหแล้วดักหน้า พี่น้อง
Dr. Reed,
อู้แล้วมันวิ่งอย่างเร็ว
are you doing some overtime?
เลย ปาหัวเอาแล้วไม่โดน <laughs> แทงมัน
Bastard!
อย่านะไม่มีตรงนี้หยิบมา
I knew it!
อุ้ยแล้วมันไล่ต่อเลยเหรอ โอ้โหไม่พักเลย
So, you like to go around and rummage in other people's things.
ไม่อยู่แล้ว
Ha!
โอ้โหแล้วพี่ไล่มาอย่างนี้
You weren't invited. You like to sneak inside people's houses.
ตู้ แอบเร็ว อุ้ยตื่นเต้น
Come on!
หวังว่าคงไม่เปิดตู้นะ
This is not funny!
มันหายไปไหนแล้วอะ อุ้ยอย่าร้องดังเดี๋ยวมันได้ยิน นี่หรือเปล่า ฉันต้องมีบางอย่างไม่ใช่สิ่งนี้ สิ่งนี้ก็คือสิ่งนี้ใช่ไหม ไขไปเลย โป๊ะเชะ ไป โอ้โห จะตายแล้วเนี่ย บอกว่ามันคงไม่มาอยู่ในนี้นะ เพราะประตูล็อกไว้อะถ้ามาอยู่ในนี้นี่โกงแล้ว <laughs> เป้าหมายของเราก็คือการค้นหาทางออกจากบ้านนะครับ โอเค แล้วก็สืบสวนการหายตัวไปของเซเลส ไม่มีนะ เฮ้ยทำไมดนตรีแปลกๆ เฮ้ยทำไมดนตรีแปลกๆ เฮ้ย เสียงเปิดประตู เดี๋ยวมันอยู่หลังเราเหรอ อุ้ย จริงด้วย เกือบไปแล้ว จุก <laughs> อย่านะลุง ลุง
Who was it?
ไอ้เห็นได้ไง โกงแล้ว นายโกงฉัน ละ
Here you are. Swallow your own tongue!
มันจะเห็นผมไหม โอ้โห เห็นด้วย
Make you regret you were born!
โอ้ย เฮ้ย อู้แล้วดูมันวิ่งเร็วมาก
Where do you think you're going?
เลย ปานะ ปาใส่หน้าเลย เก็บไปชิ้น เอ้ย
Still here?
เดี๋ยวดิ สตันแค่นี้เองเหรอ
What are you doing here?
โอ้ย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 
You think I'm enjoying your stupid game?
ไอ้ลุง ไม่เหนื่อยบ้าง โย เอาล็อก เฮ้ย โอ้มันหยุดล่าพอดีหยุดล่าก็บ้าแล้ว
สวัสดีครับ Where do you think you're going?
<laughs> โอ้ย ไอ้ลุง เดี๋ยว
I knew it!
โอ้ย พอแล้ว เอามาตามมาดิ นี่ทันไหมทันไหม เฮ้ย
Would you like to play?
<laughs> อ๋อลุงสายตาไม่ดี ใช่ไหมล่ะ โหเห็นตูดมาแล้วลุง <laughs> ทุเรศจริงๆไปใส่กางเกงในก่อนไป โอเคลุงอยู่ด้านล่างแล้ว
So, you like to go around and rummage in other people's things.
เรา ขึ้นบนเลยแล้วกัน อะไรอะลุง
I would make you a
ตกใจ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้นี่นี่ นี่ไงเสียบมันเลย
Fucking cocksucker!
เสียบมัน โอ้ยตกใจเมาส์สะบัดเลยเมื่อกี้ ไอ้ลุงนี่มันโหดเหี้ยมจริงๆเลยแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
I know you're here somewhere.
มันมาเหรอนั่นไง เดินโยกมาแล้ว เฮ้ยทำไมเดินมาทางนี้ อย่า หวังว่าคงไม่มีระบบแบบสุ่ม เฮ้ยมีตั้งสติด้วยโอเคโอเคเราต้องลากเมาส์เราต้องลากเมาส์ว้า โอ้ยเกือบไปแล้ว ยากเอาเรื่องกันเนี่ย โอเคออกมาแล้ว
อาจารย์ตัวเองท่าน้ผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
โอ ยออกมาแล้วเจอเลย ออกมาแล้วเจอเลย แย่แล้วเราไม่มีมีด เราโดนทิ้งเราตายแน่ยะ
Make you swallow your own
โอ้ยมันเหวี่ยง ไอ้ลุง
I have
เดี๋ยวผมว่ามันเดินตามหลังเรามา ผมได้ยินเสียงฝีเท้า อ๋อเสียงมันอยู่ด้านบนโอเคโอเคโอเค ไปเราลงต่อ มันอยู่บนหัวเราเลยเอ้ยบนหัวก็มาแล้ว ไอ้ลุงทำไมทำเสียงหลอกนึกว่าอยู่ด้านบน แทงให้มันตายนี่แหละไม่ออกแล้วจากบ้านเนี่ยฆ่าลุงก่อน <laughs> ซ่อนตู้ซ่อนตู้ซ่อนตู้ให้ไวเลยให้ไวเลย
You are not allowed to stay here.
เฮ้ย ไม่มี อุ้ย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 ว้าไม่มีลุงดูผิด ไม่มีใครอยู่ อย่านะหนูไม่มีมีด แล้ว
I just want to sleep.
<laughs> เกือบไป มันไปอยู่ข้างล่างได้ยังไงงง <laughs> ดูดิเสียงมันเดินตามหลังมาอีกแล้ว
Noisy little.
เฮ้ย ผมว่ามันตามผมว่ามันตามผมว่ามันตามหลังมาแน่นอนเลยชัวร์ชัวร์ชัวร์นั่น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 
This is my house.
เฮ้ย
Would you like me to enjoy your stupid game?
เฮ้ ยลุง โอ้ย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 มันเคาะด้วย
Will be the chance to reach my land for me and
ผมต้องไปไหนเนี่ย ต้องค้นหาทางออกอื่นและทางออกอื่นคือทางไหนล่ะพี่ มัวแต่หนีลุงเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย ผมว่าข้างล่างต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Playing around in my
เฮ้ยเฮ้ยมันตามหลังมาอีกแล้วเหรอ
Still here?
ไม่มี เอา
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ลุง ไม่ได้ตั้งใจ เอา โอ้โหมันเหวี่ยงตกบันไดเลย <laughs> ลุง ทำไมลุงมาอยู่ข้างล่างอ่ะ ลุงเฝ้าอะไรไว้ล่ะครับ โหมันล็อกประตู ต้องหาทางอื่น <laughs> แล้วคือทางอื่นคือทางไหนเขาก็ไม่ใบ้ให้เลยนะ แต่ตอนนี้มันเดินมาแล้วนะใช่ไหม ไม่มีดิ ไม่มีก็บ้าแล้ว มันอยู่นั่น <laughs> ไอ้ลุง โอ้โหดูมันเดินดิ ผมว่ามันโกงผมแล้วเนี่ย คือมันรู้แบบมันรู้เลยอ่ะ มันรู้เลยอ่ะว่าผมอยู่ตรงไหนอ่ะ ดู
สวัสดีครับ
เนี่ย มันรู้เลย ไอ้ลุงไอ้ ไม่อึดจังนี่แทงไป กรรไกรหยิบมากันตาย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ กดเพื่ออัปเกรด สิ่งของป้องกัน อัปเกรดเลย อ๋อ ทีนี้เราสามารถใช้กรรไกรแทงมาได้2ที นี่อะไรนี่ มีด เอ๊ะนี่อะไรอะ ศาสตราจารย์ชื่อดังผู้ถูกสงสัยว่าลักพาตัวและลอบวางเพลิงได้ฆ่าตัวตาย อัลเบิร์ตเอสเลสไวแมน ได้แขวนคอฆ่าตัวตายเพราะเขาไม่สามารถทนต่อข้อกล่าวหาได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอะ
Inside people's houses.
เอา อะไรอะ อยู่ๆแก้วก็แตก อะไรครับเนี่ย ปิดประตูเลยขังมัน <laughs> อะไรอะ เอาล็อกอีกตายผมตายอย่างนี้ตาย เอาตาย แมว <laughs> งงเลยอยู่ๆแก้วก็แตก อะไรกันครับเนี่ย แต่ที่งงกว่าคือเราต้องไปไหนอะ <laughs> เนี่ยปัญหางั้นเราไล่ตั้งแต่ชั้นบนลงมาเลยไหม ไป โอ้โห ตายอย่างนี้ตายผมตายผมตาย ตายชัวร์ นั่น ไอ้ลุงมันโกง อุ้ย อุ้ยโหดอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย <laughs> แล้วคือต้องไปไหนอะผมงงไปหมดแล้ว นี่ก็เล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว เอา ไอ้ ลุงโกงผมแล้วลุง ปิดประตูอัดหน้า <laughs> ปิดแบบใจเย็น โอ้โหไอ้ลุงนี่มัน คือมันดักทุกทางเลยอะ โอเคมันมาทางนั้นเอาตัน มาลุงวัดกันเลยดีกว่า
I'll make you swallow your own tongue.
เอาปิดประตูขังตัวเองอีกเจริญ เจริญเอาติดบั๊ก เอา โอ้ย ขออนุญาตเลยครับคือตอนนี้คือผมหาทางออกมาเป็นจะเกือบ2ชั่วโมงแล้วผมยังหาทางไปต่อไม่ได้เลย ผมต้องขอหยุด part 2เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ดูหน่อยนะครับว่า มันจะต้องทำยังไงอ่ะให้มันเดินต่อนะดูนิดเดียว <laughs> ผมไปต่อไม่ถูกจริงๆครับขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับบ๊ายบาย